กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพ้อกับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้ว กับน้องเมย์อะยกมือขึ้นคือบ่เว้าสบายดี
โดย สบายดี
โดยเนาะอ่ะเบิ่งใส่ทางคอเจ้าพี่ดอกเพราะว่าเสียงแม่บุญมันอันนั้นอยู่ใครแน่พี่น้องเอ้ยอาการก็เริ่มดีขึ้นเนาะ สองสามมื้อคืนหลังนะเป้อไอแฮงอ่ะสร้างเพิ่นก็โมงแล้วแหละหลังทางหลังใหญ่ยังแต่ทางน้อยบัดนี้ทางมื้อนี้น้องเมย์มาผู้เดียวสิว่าซั่นว่าซี้แล้วลมมันพัดก็เลยเคียนหัวไว้ลมตีหัวลมตีผมทางน้องไม้ซอยเวียกวัดติล่ะ
โดย
อืมซอยเวียกวัดจั่งใดมันจั่งได้บุญได้ทานเนาะซอยเวียกไปมื้ออื่นนี่ก็ถือว่าทางเรือนลุงเจ้าขึ้นเรือนบ่ล่ะ
โดย
อืมมื้ออื่นก็ซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคันสิเมือบ้านแม่บุญก็แล้วเวียกทางเพิ่นเมือก็ได้เด้อ
โดย
คันเจ้าบ่อันนั้นเพิ่นก็บอกหั้นแหละคือว่ามื้อนี้ก็ทางแม่น้องหมวยก็บ่ได้มาเนาะก็เพิ่นพัดเม็ดอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นมามุงหลังคาอยู่นี่หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยมานั่งอัดคลิปกับน้องเมย์บัดนี้สิมาถามความรู้สึกน้องเมย์ก่อนตอนนี้โมงขึ้นส่ำนี้แหละความรู้สึกตอนนี้มันเป็นจั่งใดบอกแม่บุญดูเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดให้ส่ำนี้แหละหึ
รู้สึกดีใจ แบบ
ดีใจ
โดยน้องเมย์น่ะแบบ <laughs>
แบบใด
ตายแล้วเกิดใหม่
ตายแล้วเกิดใหม่เลย
<laughs>
ป๊าคือว่าจั่งซั้นนี่ล่ะ
เอ้า แบบบ่เคยได้เรือน
อ๋อแบบบ่เคยคิดว่าสิได้แบบนี้บ่
โดย โดย
เคยนอนแต่เรือนนำพ่อเฒ่า
โดย
แล้วก็เคยไปตามถนนหนทาง
โดย
บัดนี้มีผู้ใหญ่เฮ็ดให้แล้วก็เลยส่ำตายเกิดใหม่
โดย
อืมอ่าจั่งใดก็ให้ความฝันเป็นจริงเนาะตอนนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วก็ถือว่าโอ้ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ยถือว่าบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่คือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่ช่วยน้องเมย์น้องมายเข้ามาจนเฮ็ดให้ชีวิตของน้องขึ้นมาใหม่อีกดึงน้องขึ้นมาจากหนองน้ำหรือว่าโคลนขี้ตมก็แม่นพี่น้องตอแต่ก่อนน้องเพิ่นก็ไปคือพี่น้องเราได้เห็นนั่นแหละว่าน้องเพิ่นมาจากไสเนาะก็น้องเพิ่นบ่มีหม้องอยู่มีอยู่ก็ส่ำบ่มีอยู่นำพ่อเฒ่าเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าก็คือที่ผ่านมาเคยเห็นล่ะกินบูดกินเน่าพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นเลี้ยงมาก็ตั้งแต่น้อยก็จนใหญ่ก็ ก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่นเด้อล่ะเด้อ ถึงเพิ่นสิร้ายเราปานใดก็บ่ให้เจ้าลืมบุญคุณเพิ่น
โดย
แม่บุญก็เคยบอกหลายเทื่ออยู่เนาะ จั่งใดก็เพิ่นเป็นผู้เลี้ยงเรามา ถือว่าเจ้าได้ขึ้นมาแบบซี้ก็ถือว่าเป็นบุญของเจ้า ทั้งบุญคุณพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็บ่ให้ปะบ่ให้ถิ้มเพิ่นเด้อ
โดย
อืม ลางเทื่อเรามาอยู่พี้ เราอยากเมือหาเพิ่นเราก็เมือ อืม บ่แม่นว่าสิ ทางสาวบุญบ่ได้แนะนำว่าให้ทางน้องเพิ่นว่าบ่ให้เมือหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อพี่น้อง บุญคุณเพิ่นเลี้ยงเรามา ถ้าเพิ่นบ่เลี้ยงก็บ่ใหญ่มาจนฮอดมื้อนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
อืม ก็บุญคุณของเพิ่นก็มี เพิ่นอยากร้ายเพิ่นก็เว้าคือน้องเพิ่นเล่ามาหั้นแหละ คือซุมื้อนี้เพิ่นก็คือสิบ่ได้ร้ายแล้วแม่นบ่ล่ะ อืม ดีแล้ว ก็ดีใจนำน้องเพิ่น ถือว่าได้ส่ำนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้นี่ก็ โอ้ย เนาะ จักสิขอบคุณแนวใดพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเท่าใดก็บ่เบิด จักหาสิ่งที่สิทดแทนเพิ่นก็ยังบ่มี มีแต่มือสิบนิ้วเนาะล่ะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
โดย
คือว่ามุงหลังคานี่ก็นี่ ผู้ใหญ่ทางบ่าวจันเพิ่นซื้ออะลูซิ่งมาให้ อีหล่าจื่อได้อยู่บ่ชื่อ อั่น
โดย
แม่ที่ซื้อหลังคานี่ เพิ่นชื่อแม่หยังลูก
แม่ แม่อาด้ง
แม่อาหลงบ่
โดย
อ๋อ ดีแล้วยังจื่อจำผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นช่วยเราเข้ามา เดี๋ยวหลังจากหั้นแม่บุญก็สิบอกเจ้าอยู่หลายท่านแหละ น้องเพิ่นก็จดจำไว้ เพราะว่าเพิ่นมีพระคุณต่อเรา เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เรา เพิ่นสมทบช่วยกันมาเนาะ แม่บุญนี่อยากให้เพิ่นมาทุกคนเดะ อยากให้เพิ่นมาเห็น แม่บุญนี่อยากให้ทางน้องเมย์นี่กราบเพิ่นงามงาม ผู้ใหญ่ที่เพิ่นเฮ็ดให้เราเนาะล่ะเนาะ
โดย
ถ้าเห็นเพิ่น ถ้าว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ อยากให้ทางน้องเมย์น้องมายนี่ก้มกราบเพิ่นงามงามพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เฮ็ดเรือนให้ ก็ภาวนาเนาะ อยากให้เพิ่นมาเยี่ยมมายามทางน้องแหน่เด้อเนาะ อ่ะ อยากให้มาเห็นตัวจริง ตอนแรกแรกกับตอนนี้ต่างกันหลาย เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็เป็นสาวแล้ว
<chuckles>
ตอนนั้นน่ะเป็นเด็กกะโปโล ตอนน่ะกะล่อมง่อมแง่ม <laughs> นะ ตอนนี้เป็นสาวแล้วน้องเมย์ ดีขึ้นหลายแหละ เว้าแหน่กว่า ให้แต่แม่บุญเว้าผู้เดียว
<chuckles>
หือ สมมุติเรือนแล้วสิกล้ามานอนอยู่บ่
โดย ก็
อืม นอนสองคนก็กล้าบ่
โดย
อืม แต่ละมื้อนี่ภาวนาหยัง ขอพรหยังเวลาไปวัดไปวานี่แม่บุญถามแหน่ หึ
น้องเมย์ไปใส่บาตรหยาดน้ำและแบบให้ผู้ใหญ่แบบอยู่ดีมีแรง แล้วก็ให้เรือนแล้ว
อืม แล้วก็ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน
ให้เพิ่นโดย แล้วก็อวยพรหมดเลย แล้วก็แบบให้เพิ่นหาเงินคำให้ได้
อืม ให้ร่ำรวยกว่าเก่า
โดย
อ๋อ อ๋อ ๆ ดีแล้วอีหล่าเอ้ย เวลาเราไปทำบุญทำทานก็ขอพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นนำ ผู้ที่เพิ่นช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเรา เพิ่นเป็นส่ำพ่อส่ำแม่เรากว่าอีก พ่อแม่เราเพิ่นยังเฮ็ดให้เราบ่ได้หั้นนะ
โดย
ก็มีเพิ่นเฮ็ดให้เราส่ำนี้ก็ โอ้ย แม่บุญนี่บ่ บ่จักคำสิเว้าเลย แม่บุญนี่ มีแต่บ่ให้เฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังเท่านั้น เราทำดีต่อไป
โดย
เฮ็ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นนั่นแหละว่าความดีของเราส่ำใด คือมื้อนี้ก็ มื้ออื่นนี่เนาะ มื้ออื่นนี่แม่บุญบ่ได้มา แม่บุญก็เมือบุญ แล้วก็สิถามทางช่างเพิ่นอยู่
โดย
มื้ออื่นก็สิบอกเพิ่นว่าบ่ได้มาเนาะ เพราะว่าหลังจากวิทย์บุญวิทย์ศีลแล้วจั่งสิ จั่งสิมา เราก็ได้ ว่ามื้ออื่นนี่บุญประจำบ้านเนาะ บุญเดือนสาม ขออนุญาตเด้อพี่น้อง บุญเดือนสามไหว้สามค่ำเปิดประตูเล้าข้าว บ้านใดก็คือกันอยู่บ่เนาะ อ่ะ คือบ้านโคกนี่เอาประจำทุกปีเด้ เดือนสามออกใหม่สามค่ำนี่ ทางบ้านน้องมีนี่บ่มีแล้ว บ่มีฮอดเล้าข้าว บ้านเพิ่นสนุกสบายเด้อ บ่ได้เฮ็ดนา <laughs> บ้านแม่บุญนี่ว่าได้เฮ็ดนาแต่ละปี ต้องเฮ็ดบุญเปิดประตูเล้าข้าว อ่ะ พู้ ทางช่างทางหยังเพิ่นก็พากันนอนพักผ่อน กินข้าวกินน้ำแล้ว นอนพักผ่อนหย่อนกายแล้ว บ่ บ่กล้าไปรบกวนเพิ่น ให้เพิ่นนอนก่อน ให้เพิ่นเอาเหือเอาแรง ทางบักอ้ายก็บ่สำบาย
อืม โดย
กินยาได้เด้อค่ะ ไอ้ต้นบ่สำบายกินยาเลย
โดย
จักหน่อยก็รอให้ทางช่างเพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วก็สิจ่ายเงินจ่ายหยังเพิ่นแล้วก็เมือ เราก็ได้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มาตั้งนั่งลมกันกับน้องเมย์สองคน นี่น้องมายบ่มา เจ้าเด้กินข้าวแล้ว หึ
บ่ บ่อยาก
บ่อยาก อือมีแต่บ่อยากระวังเด้
โดย อิ่มแล้ว
ระวังเป็นโรคกระเพาะถามหาเด้
มื้อเรือนก่อนจั่งกิน
อืม มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่ ไผเป็นคนเฮ็ด
โดย
ซอยผักซอยหมี่เด้อล่ะเนาะ
โดย
อืม ฟ้าลมแรงเลยมื้อนี้ คือมิดอ่อนซอนแท้มื้อนี้ ทางช่างไปทางใดเบิดพู้น นอนอยู่พู้นแน่ อยู่พู้นแน่ เห็นน่ะพู้ มันกำลังสิเข้าการแล้วบัดนี้กะเกียนะพู้ตื่นแล้วลุกบ่ง่องบ่แง่งเลยช่างก็ได้ ได้เวลาแล้วบ่ผู้ลุกล่ะ <laughs> อากาศลมมื้อนี้อากาศเย็น อืม จั่งใดก็ทางสร้างก็ลงมาแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เนาะ ค่ะจั่งใดคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ซะก่อน
โดยน้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือน้องเมย์เฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน
เนาะ
ก็ขอให้ผู้ใหญ่อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้ผู้ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยตลอดไป ผู้ใหญ่ให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาผู้ใหญ่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โดยเนาะขอบคุณขอบคุณคือกันเด้อผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ช่วยกันสมทบเฮ็ดเรือนให้น้องเมย์น้องมายเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากไปแล้วขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะอำลาพาจากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องให้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี
สบายดี